คำสาปพรายพยัคฆ์เปลวไฟจากตะเกียงน้ำมันกระพริบไหว สะท้อนเงาของไอ้คงบนผนังเรือนไม้เก่าคร่ำ เขาคือชายฉกรรจ์ร่างกำยำผิวคล้ำแดดใบหน้าคมสัน ฉายแววกร้าว แต่ดวงตากลับลึกล้ำไปด้วยภูมิปัญญาอันเก่าแก่ ไอ้คงมิใช่เพียงพรานป่า ธรรมดา หากแต่เป็นผู้ทรงอาคมที่รวบรวมวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างสำนัก ทั้งจากหมอผีเฒ่าผู้เร้นกายในป่าลึก และฤาษีผู้ทรงศีลที่บำเพ็ญเพียรบนยอดเขา ไอ้คงเชี่ยวชาญทั้งการปลุกเสก การผูกหุ่นพยนต์การอัญเชิญภูตพราย รวมถึงวิชาคงกระพันชาตรี และมหาอุด ในค่ำคืนนั้นเสียงร่ำลือถึง